มากเลย ก็จะเป็นเมือกเหนียวๆนะคะ ตัวนี้ล่ะค่ะที่มีประโยชน์มากๆเลย
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรที่จะทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการอักเสบของผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะ ก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลย สูตรนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้ได้จากยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะคะ ที่เขานำมาแชร์มุกก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้นำไปทดลองทำกันดูนะคะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราก็จะใช้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเขาก็มีประโยชน์แล้วก็มีวิตามินมีสารต่างๆมากมายเลย ที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิว ช่วยลดจุดด่างดำช่วยทำให้ใบหน้าขาวใสยิ่งขึ้นสำหรับใครที่มีปัญหาผิวไหม้แดดหรือว่าตากแดดเป็นเวลานานๆแล้วเกิดอาการปวดแสบปวดร้อน เราก็สามารถใช้กระเจี๊ยบเขียวในการช่วยบรรเทาได้นะคะ เรียกได้ว่าเขามีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว เพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูใน Google ได้นะคะ ว่ากระเจี๊ยบเขียวเขามีประโยชน์ต่อผิวพรรณของเรายังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็ให้เราบดกระเจี๊ยบนะคะ หรือถ้าใครจะสะดวกปั่นก็หั่นกระเจี๊ยบเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นก็นำไปปั่นนะคะ หลังจากที่เราบดหรือว่าปั่นกระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนผสมที่เราจะผสมลงไปด้วยในสูตรนี้เราก็จะผสมนมรสจืดลงไปด้วยนะคะ หรือเรามีนมผงเราก็ผสมนมผงลงไปด้วยได้ค่ะ นมรสจืดเราก็จะใช้ 1-2 ช้อนชาค่ะ และส่วนผสมที่เราจะผสมลงไปด้วย เราจะผสมผงธนาคารลงไปด้วย หรือถ้าไม่มีผงธนาคารก็ใช้เป็นดินสอพอง หรือจะใช้เป็นผงขมิ้นก็ได้นะคะ ผงธนาคารเราก็จะใช้ 1-2 ช้อนชาค่ะ และก็เราจะผสมน้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำผึ้งเราจะใส่ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน หรือว่าใครสะดวกปั่นก็สามารถที่จะปั่นรวมกันได้นะคะ เราก็จะได้เนื้อที่ละเอียดแล้วก็เข้ากันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเมือกขาวๆนะคะ ตัวนี้ราคาที่มีประโยชน์มากๆเลย
พอกให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ หรือเราจะพอกเฉพาะบริเวณที่เป็นสิว หรือว่าผิวไหม้แดดหรือว่าจุดด่างดำได้นะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ส่วนผสมถ้าเราทำไม่หมดเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 สัปดาห์ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ กระเจี๊ยบเขามีประโยชน์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา แล้วก็ประโยชน์ที่มีต่อผิวพรรณนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ดีมากๆอีกสูตรหนึ่งเลย ไม่เป็นอันตรายก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเขานำมาแชร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยมันก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ